เกินเกินไป แค่ไหนที่จะพอดีพอดี
ถามอย่างนี้ มันก็ดูเองสิเดี๋ยวนี้มันเกินในส่วนอะไรมันเกินในส่วนอะไร หยุดส่วนเกินนั่นเสีย ที่เราบวชแล้วก็เราพิจารณาปัจเจเวก อาหารบิณฑบาตจีวรเสนาสนะเภสัช มากินอยู่เท่าไรพอดีเท่าไรพอดีนั่นน่ะอันหลักอันนั้นนะ เอาไปใช้ได้ ทีนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อจะกินหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยก็จะทำเพื่ออำนาจเศรษฐกิจเพื่อจะบีบคั้นผู้อื่น มันมันมันเลยจะเลิดไปถึงนู้นเขาผลิตเพื่อมีอำนาจทางเศรษฐกิจเพื่อจะบีบคั้นผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อจะกินจะใช้ให้โดยตนเอง คำว่าถูกต้องนั่นคือไม่เกิดปัญหา มันไม่เกิดปัญหาคือไม่มีความทุกข์แก่ผู้ใดแก่ฝ่ายใดนั่นคือถูกต้องหรือพอดี จะบัญญัติสิ่งนั้นสิ่งนี้เท่านี้มันทำไม่ได้แล้วเพราะมันแต่ออกชื่อมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนี้ แม้แต่ คนไทยเรานี่มันยังกินดีอยู่ดีเกินไป หวังจะกินดีอยู่ดีเกินไป จนต้องทำชั่วที่มันมีอยู่มาก นี่ทำให้สนุกทำการงานให้สนุกมีความสุข ในการกระทำ แล้วมันก็ไม่ต้องไปทำ อาชญากรรมอะไรชนิดที่ ไม่น่าดู เดี๋ยวนี้โรคร้ายมัน หลงไอ้หลงไอ้วัตถุนะมันโรคร้ายนี่กำลังครอบงำมากสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วครอบงำไอ้ผู้ที่มีหน้าที่รักษาสันติภาพ อย่างเรื่องตำรวจนี่ฟังเขาเล่าแล้วมันก็ น่าใจหาย หรือว่าผู้พิพากษาก็ตามใครก็ตาม ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของไอ้ ความอยู่ดีกินดี ไม่มีขอบเขต ท่านจงกินอยู่แต่พอดีเหมือนอย่างที่เราบวช กินอยู่แต่พอดีอย่าถึงกับกินดีอยู่ดีชนิดที่ไม่มีขอบเขต
ต่อไปนี้การการค้นคว้า รายจ่าย
อ้าวมันก็เท่าที่ควรเนี่ยที่ถูกที่ควรนั่นก็ทำ ทำใหญ่บกพร่อง ที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือมันเกินหรือทำแล้วเป็นปัญหานะอย่าไปทำมันเลย มันก็เหมือนกับเชือดคอตัวเองระวังอะไรทำลงไปแล้วมันจะย้อนมาทำอันตรายผู้ทำแล้วก็อย่าไปทำมันเลย
ทีนี้ในฐานะที่เป็น ผู้ สอนหรือผู้ หัวหน้า
กิเลสตัณหาไม่ได้หมายความว่า จะมาใช้เป็นประโยชน์แต่ ทำประโยชน์อะไรได้ ก็ทำด้วยสติปัญญา เอากิเลสตัณหาออกไปเอาสติปัญญาเข้ามาแทนแล้วก็ทำทำหน้าที่ อย่างผู้สอนผู้บังคับบัญชาผู้ควบคุมผู้ ต่างๆเรียกว่าทำด้วยสติปัญญาด้วยกำลังของสติปัญญา อย่าทำด้วยกำลังของกิเลสตัณหา ซึ่งมันจะสกปรกมอมแมมไปตั้งแต่ต้นแล้วก็มีความทุกข์ในเบื้องปลาย หรือตลอดเวลามันก็เป็นทุกข์แล้วพอสักว่าทำมันก็เป็นทุกข์แล้ว ในความหมายของศรีอารยเมตไตรวัตถุก็พอดี ไม่เฟ้อไม่เกินไม่ยุ่งยาก ในเรื่องทางวัตถุ และทางจิตใจก็เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เลยไม่มีความทุกข์ เดี๋ยวนี้มันเจริญบ้าแต่ทางวัตถุทางจิตใจมันหายไปหมด สูญหายไปหมด
หมายความการเจริญทางด้านวัตถุในเข้าหาทางธรรมชาติไม่ใช่ว่า มีอะไรที่วิจิตรพิสดาร อย่างนั้น
มันก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติถ้าพูดตามภาษาบาลี ธรรมชาติทั้งนั้น รู้จักธรรมชาติอย่างถูกต้อง แล้วก็จัดแล้วก็ทำแล้วเกี่ยวข้องแล้วควบคุมไปพอดีถูกต้อง อย่าทำลายธรรมชาติ รู้จักใช้เป็นประโยชน์ อย่างเดียวอย่าทำลายธรรมชาติ เดี๋ยวนี้มันก็เอามาเป็นเรื่องกามารมณ์ และเรื่องสงคราม ทำลายธรรมชาติมากเกินไปเพื่อประโยชน์แก่กามารมณ์และสงคราม
แล้วอย่างที่บางคน
วิจิตรพิสดารยังไงมีแต่ความรัก เมตตายะแปลว่าเกื้อกูลแก่ความเป็นมิตรมีแต่ความรักผู้อื่น ไปทางไหนก็มีแต่ผู้ยกมือขึ้นจะให้ช่วยอะไรจะให้ช่วยอะไรนั่นแหละศาสนาพระศรีอารยเมตไตร เดินไปทางไหนก็มีแต่ผู้เสนอเสนอตัวเข้ามาจะให้ช่วยอะไรให้ทำอะไร ไม่ใช่เรื่องเต็มไปด้วยกามารมณ์อย่างที่บางคนเขาคิด นั่นมันคิดเอาเอง คงจะเต็มไปด้วยกามารมณ์ เดี๋ยวนี้มันขาดความเป็นมิตรในโลกนี้ ไม่จะยิ่งก้าวหน้าทางวัตถุให้ความเป็นมิตรมันไม่มี ถ้าก้าวหน้าทางวัตถุด้วยมีความเป็นมิตรด้วยมันก็ดีกว่านี้ และความก้าวหน้าทางวัตถุนั้นไม่ต้องเกินจำเป็นที่ให้มันเหนื่อยเปล่าๆทำไมอย่าให้มันเกินจำเป็นเอาแต่พอดี มีความก้าวหน้าทางวัตถุแต่พอดี ก็มีความก้าวหน้าทางจิตถึงที่สุด โดยเฉพาะความรักผู้อื่นรักผู้อื่น มันก็ นอนหลับสนิท ไม่มีใครเบียดเบียนใคร เป็นเรื่องที่ไม่ลึกซึ้งอะไรเนาะเป็นเรื่องที่ไปคิดดูแต่จะมองเห็นเอง
เป็นเพราะว่าชาติที่เจริญก้าวหน้าทาง
โอ้ไม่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 จำกัดประเทศไหนถ้ามีความเจริญแท้จริงต้องเจริญทางจิตใจ ส่วนเจริญทางวัตถุนั่นเป็นเรื่องของ สิ่งที่รองลงมาแล้วมันก็ไม่ควรจะเกินไปในทางวัตถุ พอสบายสำหรับการเป็นอยู่ด้วยจิตใจที่เจริญแล้ว